เปิดโผแล้วละครเย็นเรื่องใหม่ช่องเจ็ด เปิดโผอย่างเป็นทางการแล้วนะคะทุกคนสำหรับละครใหม่ช่องเจ็ดดุจเล่ห์ดาวลวง ที่ก่อนหน้านี้ทำคลิปลุ้นนักแสดงกันไปว่าใครจะได้เล่น ตอนนี้ช่องก็เปิดโผอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ไปดูกัน เปิดโผละครก่อนข่าวภาคค่ำดุจเล่ห์ดาวลวง สายใยแม่ลูก ที่แม้ไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่ก็เข้มข้นและผูกพันเหนือสิ่งอื่นใดนำทีมพิสูจน์สายใยแห่งรักโดย ไต้ฝุ่นตากเพชร มิ้นชิเศรษฐนันท์น้ำหวานกนพร เอิร์ธณัฐนันท์และต่ายชัชดาพร และนักแสดงอีกมากมาย ผลิตโดยค่ายดาราวิดีโอ ไต้ฝุ่นตากเพชรกลับมารับงานแล้วนะคะทุกคน หลังจากห่างหายจากผลงานละครไปเกือบปีเลยก็ว่าได้ แถมกลับมาคราวนี้ได้เป็นพระเอกเลย ประกบคู่กับนางเอกรุ่นใหม่ ที่ช่องดันมากๆ อย่างมิ้นชิ ที่ตอนนี้จะมีผลงานเป็นนางเอกนำถึงสามผลงานเลยนะคะทุกคน แต่ก็ปิดกล้องถ่ายทำไปหมดแล้ว เธอจะมีผลงานเพิ่มก็คงไม่แปลก ดาราวิดีโอกับละครแนวดราม่าเข้มข้นช่วงเย็น เข้าทางค่ายนี้สุดๆเลย คลิปนี้ก็มาอัปเดตผลงานใหม่ของช่องเจ็ดเท่านี้แล้วกันนะคะทุกคน ถ้าหลังจากนี้ช่องเจ็ดเปิดโผมาเพิ่มก็จะมาทำคลิปแบบนี้แน่นอน ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย